สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING หรือว่าห้าพยัคฆ์หนี ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีน ทางเกมได้เพิ่มกิจกรรมเข้ามาใหม่ กิจกรรมอวยพรปีใหม่ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการเล่น บอกเลยว่าได้รับของรางวัลทุกคำอวยพร แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnext ไป สองล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง MORMING ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีวันนี้เราก็อยู่กับช่อง N N E X กับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเลยเนี่ยครับตอนนี้ทางเกมได้เพิ่มกิจกรรมเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองเนี่ยบอกเลยว่ามันจะให้เราทำการใส่คำอวยพรเนี่ยครับและเราจะได้รับของรางวัลทุกคำอวยพรเออแต่ก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง N N E X ของเราไป สอง ล้าน sub ด้วยเนี่ยครับค่ะประมาณ สามแสนก็จะ สอง ล้านแล้วเนี่ยครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เนี่ยครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับเราก็ต้องกดมาที่หน้ากิจกรรมก่อนเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับอวยพรนั่นเองนะเป็นรูปทัตสึมากิเนี่ยครับโดย ในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีคำอวยพรเนี่ยครับให้เราหนึ่งโค้ดนะก็คือตรงนี้นะครับแต่ประเด็นคือเราต้องไปหาคำอวยพรอื่นๆเนี่ยครับจากช่องแชทโลกนะครับพอเราทำการใส่เนี่ยเราก็จะได้รับเนี่ยของรางวัลเนี่ยมันจะขึ้นว่าส่งแล้วนะจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมีถึงช่วงสิ้นเดือนนะก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าคำอวยพรนะครับวันนี้ผมได้รวบรวมสองวันแรกมาให้ทุกคนแล้วนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในลิงก์นะครับที่ปักหมุดนะตรงที่ปักหมุดหรือว่าตรงคอมเมนต์เนี่ยทั้งสิบวันนะครับทุกคนก็สามารถคัดลอกนะครับแล้วก็มาวางที่แชทโลกได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะก็กดมาที่แชทโลกก่อนเนี่ยก็จะเป็นคำอวยพรในวันที่สองนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนี่ครับว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นไงนะอ่ะแล้วกดโค้ดนะครับหรือว่าคัดลอกตรงที่ผมทำการเอาไว้ในที่ปักหมุดเนี่ยเราก็คัดลอกมาทีละอันเนี่ยผมจะแยกไว้เนี่ยเป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราเอามาวางเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วกดส่งปุ๊บ อ่ะเห็นไหมเราก็จะได้รับของแบบนี้เลยนะครับนี่คืออันแรกนะครับที่เราได้รับมาเองนะอ่ะเดี๋ยวผมมาลองใส่โค้ดที่สองบ้างเนี่ยฟึบ โบะอ่าโค้ดที่สองก็ได้อีกนะครับเดี๋ยวไปเอาโค้ดที่สามมาต่อฟึบ อ่ะแล้วกดคนที่สามนะครับแล้วกดส่งนะครับอ่ะอย่ากดส่งเร็วนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลา cooldown ของการที่เราจะพิมพ์แชทโลกอยู่นะครับก็คืออ่ะให้เรามันจะมีวันละห้าโค้ดนะทุกคนอันนี้ผมย้ำก่อนนะวันละประมาณห้าโค้ดหรือห้าคำอวยพรนะครับเราก็ได้ของรางวัลนะครับก็คือผมคิดว่ามันน่าจะยาวไม่สามสิบก็สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสามสิบถึงสามสิบห้าอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ผมก็จะพยายามนะครับรวบรวมคำอวยพรทุกวันเนี่ยมาใส่ในตรงที่ปักหมุดนะครับอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยผมก็จะทยอยอัพไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้รับโค้ดได้รับคำอวยพรทุกคนนะอ่ะพอผมใส่ครบห้าอันใช่ไหมเวลาเราจะเช็คเนี่ยว่ามันครบห้าหรือยังนะครับแล้วกดมาที่กิจกรรมนี่ครับแล้วก็เลื่อนมาที่อวยพรเหมือนเดิมนะครับแล้วกดมาที่อวยพรรายวันนะครับอ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเผื่อใครยังไม่ครบเนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ตรงที่ปักหมุดนะก็จะเป็นนี่เลยเห็นไหมอ่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีห้าโค้ดนะครับวันที่ยี่สิบแปดก็อีกห้าโค้ดนะครับมันจะมีเห็นไหมอีกห้าวันแล้วรวมเจ็ดวันนะอ่ะเจ็ด ห้าก็สามสิบห้าเท่ากับสามสิบห้าคำอวยพรนะครับเดี๋ยวผมจะ ทยอยแล้วก็อัพเรื่อยนะครับมาอัพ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 ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะนับก่อนนะว่าอีกห้าวันถัดจากนี้เนี่ยมันก็จะไปโดนประมาณวันอาทิตย์เลยนะเออก็คือจักรพรรดิเด็กเข้าวันเสาร์นะครับกิจกรรมเนี่ยจะหมดวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัพเรื่อยๆนะเผื่อใครที่ขาดวันไหนก็สามารถมาดูตรงที่ปักหมุดได้เนี่ยเพราะว่าผมจะอัปเดตไว้แล้วเราก็ค่อยมาคัดลอกอย่างที่ผมได้ทำการนี่ครับ test ให้ทุกคนดูนะคือคัดลอกทีละประโยคนะผมจะแยกไว้หัวข้อที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยหก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วเราก็คัดลอกไปทีละคำนะไม่ต้องคัดลอกตรงเลขนะคัดลอกไปปุ๊บแล้วก็ทำการเนี่ยกดมาที่ตรงนี้แล้วกดแชทโลกนะครับแล้วก็เอาตรงที่เราคัดลอกเนี่ยมาวางไว้นะครับแล้วกดส่งโบะอ่ะถ้าสมมุติว่ามันขึ้นว่าอวยพรแล้วเนี่ยคือเราใส่ซ้ำนะครับให้เราเอาคำอวยพรอื่นมาใส่แทนเองนะครับนี่คือกิจกรรมนะครับแล้วเราก็จะได้รับของในกระเป๋านะครับคือ ไอ้พวกโค้ดรางวัลเนี่ยมันจะ กิจไอของรางวัลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะบางอันก็เป็นตั๋วแดงนะครับบางอันก็เป็นพวกตั๋วหาอะไหล่คอนะครับหรือว่าพวกของต่างๆใน ไอ ดี เนี่ยครับซึ่งมันดีกับเรานะเออมันดีหมดแหละเราควรทำกิจกรรมให้ครบนะพอเราทำกิจกรรมครบเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยมีไอเทมเยอะเพื่อที่จะมาดันพลังทีมเพื่อที่มันทำนู่นทำนี่ได้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ meta จักรพรรดิเด็กก็จะเข้าแล้วนะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะครับอีกแค่สามวันเท่านั้นเนี่ยเราจะได้สุ่มจักรพรรดิเด็กเลยนะตอนนี้ตั๋วของเราเนี่ยก็ได้ทำการดองไว้เป็นที่เรียบร้อยนะพร้อมที่จะจัดจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยตัวละครคอใหม่นะตอนนี้มีตัวดำทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบสี่ใบนะครับตัวอาวุธอีกสองร้อยสามสิบแปดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูพวกตั๋วอะไหล่คอบ้างนะอ่าตั๋วอะไหล่คออีก หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นะถ้าสมมติว่า rate up คอจักรพรรดิเด็กมันเข้ามานะเดี๋ยวเราจัดเลเวลสิบแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมเลยนะว่ามันจะถึกขนาดไหนสำหรับจักรพรรดิเด็กตัวละครคอใหม่ล่าสุดฝั่งฮีโร่เนี่ยครับซึ่งทุกคนห้ามพลาดนะทุกคนต้องไม่ควรพลาดนะเพราะเป็นตัวละครที่ดีนะตัวละครคอเนี่ยเอาจริงคือสุ่มมามันคุ้มหมดนะมันอยู่กับเราเป็นปีอ่ะ <laughs> มันอยู่กับเราเป็นปีนะขนาดคอบอลอสอยู่กับเรามาก็เป็นปีเหมือนกันนะครับแต่ว่า คอคอแต่ละตัวเนี่ยคือมันนานจริงแล้วก็คุ้มค่าจริงนะในส่วนของอาวุธเฉพาะนะครับใครไม่มีตั๋วก็ข้ามได้นะส่วนใครมีก็สามารถจัดได้เลยนะเพราะว่าตัวคอเนี่ยจัดทั้งอาวุธทั้งตัวละครเนี่ยมันคุ้มแน่นอนอยู่แล้วนะมันได้ใช้เป็นปีนะไม่เหมือนตัวละครต่างๆนะตัวละครต่างๆใช้ไปใช้มานะสองเดือนเลิกนะครับถอดทิ้งก็มีนะสามเดือนเลิกก็มีสี่เดือนเลิกก็มีนะครับที่นานที่สุดที่เห็นมาก็จะเป็นซุยริวนะครับอยู่กับเรามาเป็นปีเหมือนกันนะแล้วก็แฟลชประกายแสงเนี่ยที่จะติด meta นานนะส่วนตัวละครต่างๆเนี่ยก็ผัดกันใส่ผัดกันถอดไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลยนะผมก็ได้ทำการรวบรวมเนี่ยคำอวยพรทั้งหมดสองวันให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะคือวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนะครับใครที่ขาดอันไหนลองเลื่อนนะครับไปที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็คัดลอกทีละประโยคแล้วก็มาวางที่แชทโลกอย่างที่ผมได้ทำให้ดูนะครับเราก็จะได้รับของในแต่ละวันนะครับในแต่ละคำอวยพรนะซึ่งมันจะมีทั้งหมดสามสิบห้านะครับย้ำนะครับว่าสามสิบห้าคำอวยพรนะเพราะว่ากิจกรรมจะหมดอีกห้าวันนะครับก็วันละห้าก็คือรวมแล้วนะครับเจ็ดห้าก็สามสิบห้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตเรื่อยๆทุกวันนะครับในตรงที่ช่องคอมเมนต์นะอย่าลืมเข้ามาเช็คนะสำหรับใครที่กลัวนะครับว่าจะได้คำอวยพรไม่ผมไม่ต้องกลัวนะครับช่องเราไม่ทิ้งคนดูแน่นอนเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณเนี่ยทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยแล้วก็อย่าลืมส่ง N N E X T ของเราไปสองล้าน sub ด้วยเนี่ยแล้วก็ตรุษจีนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะผมคงไม่มีอั่งเปามาให้ใครเนี่ยแต่ผมอยากได้อั่งเปาจากทุกคนเนี่ยสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า bye bye ครับผม